สวัสดีค่ะเพื่อนมาจากสาววาริน in Finland ค่ะ มาทักทายเช่นเคยค่ะเพื่อนๆจ๋ามามาจ้ะ มื้อนี้กินตำมั่วจ้ะ ตำมั่วกับแตงกวาเหมือนเดิมจ้ะ ตำมั่วแบบแตงกวาขนมจีนเนาะ ไม่มีส้มตำมะละกอ โอ้ย หิว หิวบักหุ่งแหมพี่น้อง หิวมะละกอแหม บ่ได้กินนานแล้วเด้จ้ะ ตั้งแต่โควิดมานี่ ปกติถ้าบ่โควิดนี่ก็จะหาซื้อได้ตามห้าง บางห้างเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าช่วงโควิดมานี่ ซื้อบ่ได้เลยจ้ะ บ่มีมาขายเลยจ้ะ โอ้ย แบบ ก็กินแต่ตำแตงล่ะจ้ะ <laughs> น้ำลายไหล <laughs> กินแต่ตำแตงล่ะพี่น้องช่วงนี้ โอ้ย หิวตำบักหุ่งเด้ <laughs> มั่วตำแตงอย่างเดียวละช่วงนี้ สาววารินเนี่ย หมูทอด หมูทอดกับอันพริกหวานเหี่ยวๆ <laughs> เหี่ยวๆ เหี่ยวมาก พริกหวาน 2,000 ปี เอาแช่ตู้เย็นไว้ ลืมคาวกินพี่น้อง จักซื้อมาแต่หึง บ่ได้เปิดเบิ่งทั่วเนาะ ตู้เย็นเนาะ จนแบบว่าความกรอบไม่มีแล้ว เหลือแต่ความเหี่ยว <laughs> เหลือแต่ความเหี่ยวพี่น้อง แบบสิโตนมันนะ ก็เลยเอามากินนะ เหี่ยว <laughs> แต่ก็แซ่บคือเก่า เพียงแต่ไม่กรอบ ไม่กรอบแต่หวานเหมือนเดิม แต่ความหวานก็อาจจะลดลงนิดนึงนะ มีความรู้สึก <laughs> หวานอยู่แต่หวานบ่มาก เหมือนกับแบบ มันกรอบๆ มันเด้ง มันดึง มันกรุบๆ อะนะ ใกล้เบิดสภาพแล้ว <laughs> สิโตนสาดมันเลยแล้วมากิน จะทิ้งก็เสียดายพี่น้องเอ้ย อันลูก radish radish อันนี้ซื้อไปโดนเติบแล้วก็บ่เป็นหยังจ้ะ ซื้อไปเกือบเดือนแล้ว ยังตรงคือเก่า อยากกินตำบักหุ่งเด้อ อยากกินตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งมะละกอ ช่วงนี้ก็กินแต่ตำแตง หมู มื้อนี้วันอาทิตย์แล้วจ้ะ วันอาทิตย์อากาศดี มีลมนิดหน่อย